วันนี้พี่อ้อก็มายืนอยู่ในดงของผักชีค่ะทุกคน เห็นไหมคะ ผักชี งามมากเลยค่ะ อันนี้ก็เป็นผักชีญี่ปุ่นนะคะ ซึ่งเป็นผักชีที่พี่อ้อก็ปลูกมาเป็นเวลาเกือบสามปีแล้วนะ ก็ตัดกินเรื่อยๆค่ะ เขาก็จะงอกขึ้นมาให้เราได้กินใหม่อยู่เรื่อยๆเลยนะคะ ก็ตัดไปประมาณสักสองสัปดาห์ก็จะได้กินอีกครั้งหนึ่งนะ ก็เป็นผักชีที่ปลูกง่าย ปลูกครั้งเดียวแต่ว่าได้กินตลอดไปค่ะ วันนี้พี่อ้อก็จะทำแกงอ่อมค่ะ ก็เลยจะมาทำคลิปให้ทุกคนได้ชมกันก่อนนะคะ ก่อนที่พี่อ้อจะตัดค่ะ ผักชีญี่ปุ่นเนี่ยก็เป็นผักที่ปลูกง่ายนะคะ ปลูกครั้งเดียวแล้วเราก็สามารถที่จะกินได้ตลอดไป เก็บกินได้เรื่อยๆเลยค่ะ บางคนอาจจะยังไม่เคยเห็นนะคะ ผักชีญี่ปุ่นก็จะมีลักษณะคล้ายๆกับผักชีลาวค่ะ ก็จะมีต้นที่สูงประมาณฟุตกว่านะคะ ประมาณฟุตครึ่ง ก็เป็นผักที่มีรสชาติคล้ายๆผักชีลาวนะคะ แต่ว่าเขาจะไม่มีความหอมค่ะ ผักชีลาวของบ้านเราเนี่ยก็จะมีความหอมกว่านะ ต้นนี้ก็ปลูกมาเกือบสามปีแล้วนะคะ ยังไม่มีท่าทีว่าเขาจะตายเลยนะ เวลาที่พี่อ้อตัดเนี่ยก็จะตัดให้มันสั้นไปเลยนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวเขาก็จะงอกออกมาใหม่นะ อีกประมาณสองสัปดาห์ก็ได้กินอีกแล้วนะคะ ตั้งแต่ปลูกมาเนี่ยพี่อ้อได้กินบ่อยมากๆเลยค่ะ <laughs> บางทีกินจนเบื่อเลยนะ บางครั้งก็พอเห็นเขางอกออกมาแบบนี้พี่อ้อก็ตัดทิ้งค่ะ บางครั้งก็ขี้เกียจกินนะ เพราะว่าเดี๋ยวเขาก็จะงอกเร็วมากเลยนะ ประมาณสองอาทิตย์นะ ก็จะได้กินอีกรอบนึงค่ะ ถ้าเราไม่ตัดเขาก็จะโทรมนะคะ ยิ่งตัดยิ่งงามค่ะ เราตัดเขาไปกินก็เหมือนเราทำสาวให้เขาด้วยนะคะ ตัดแบบนี้เชื่อไหมอีกประมาณสองสัปดาห์เราก็จะได้กินอีกแล้วนะ ที่พี่อ้อตัดนะคะ เยอะมากเลยค่ะ ก็จะได้เห็นต้นไม้ต้นเดิมๆบ่อยมากนะคะ แต่ว่าพืชที่พี่อ้อปลูกเนี่ยก็จะเป็นพืชที่มีอายุยืนยาวมากนะคะ เพราะว่าเราก็ดูแลรักษาเขาอย่างดีเนาะ บางต้นก็อยู่กับเรามาหลายปีเลยนะคะ <laughs> ท่านผู้ชมก็อาจจะได้เห็นบ่อยๆเลยนะคะ ก็เป็นผักที่เราปลูกเองปลอดสารแล้วก็ปลอดภัยนะ ถ้าเราปลูกไว้แค่ต้นเดียวในบ้านเนี่ยก็สามารถเก็บกินได้ตลอดไปเลยนะคะ การดูแลรักษานี่ก็ง่ายมากเลยค่ะ เราก็ใส่ปุ๋ยเขาสัปดาห์ละครั้ง หรือถ้าขี้เกียจจะเป็นสองสัปดาห์หรือว่าสี่สัปดาห์ครั้งก็ได้นะคะ พี่อ้อมีแต่ปุ๋ยคอกอย่างเดียวค่ะ อย่างอื่นไม่มีเลยนะคะ เพราะว่าบ้านพี่อ้อเนี่ยปลูกผักก็ไม่ได้เยอะอะไรนะ ปลูกแค่พอกินเท่านั้น เพราะฉะนั้นก็จะมีแค่ปุ๋ยคอกแล้วก็ปุ๋ยน้ำหมักเศษอาหารที่ทำไว้นะคะ แค่นี้ต้นไม้ก็งามแล้วค่ะ ก็ไม่ต้องไปสรรหาปุ๋ยอะไรมากมายนะคะ ก็รดน้ำเขาทุกวันก็จะทำให้ต้นผักชีญี่ปุ่นอยู่กับเราไปอีกนานนะคะ สำหรับวันนี้พี่อ้อก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ แล้วเจอกันคลิปหน้า สวัสดีค่ะ